คุณผู้ชมชมรายการของเราวันนี้ และมีอาการดังต่อไปนี้นะครับโรคกระเพาะนะฮะกรดไหลย้อนโรคตับนะครับรวมถึงข้อเข่าอักเสบน่าจะลองใช้ผลิตภัณฑ์ที่นักวิจัยท่านนี้วิจัยออกมาแล้วได้รับรางวัลนะครับวันนี้ขอต้อนรับนะครับดร.ณัฐพล โพวิจิตรครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับข้างหน้านี้นะฮะก็มีรางวัลที่อาจารย์ได้รับมาจากการวิจัย ขมิ้นชัน
ครับ
นะครับเป็นการสกัด สารจากขมิ้นชันออกมาอาจารย์พอจะพูดถึงคร่าวๆก่อนไหมครับงานวิจัยของอาจารย์
ครับขมิ้นชันเนี่ยมีงานวิจัยมากกว่า 3,000 ถึง 4,000 เรื่อง
ครับ
นะครับที่นักวิจัยทั่วโลกได้ทำการวิจัยและตีพิมพ์
ฮะ
แต่ว่าพอหลังจากที่เรามาใช้เป็นประโยชน์ทางยาจริงหรืออาหารเสริมจริง
ครับ
การออกฤทธิ์ดังกล่าวนี้ต่ำมากหรือแทบไม่มีเลยเนื่องจากขมิ้นชันมีจุดอ่อนอยู่2เรื่องเรื่องแรกก็คือว่ามันไม่ละลายน้ำพอมันไม่ละลายน้ำเมื่อเราบริโภคเข้าไปมันไม่สามารถดูดซึมเข้าสู่ร่างกายได้แล้วประการที่2มันมีความคงตัวที่ต่ำมาก
ครับ
นะครับเจอในสภาวะด่างเนี่ยแค่ประมาณ15วินาทีเนี่ยมันก็จะสลายตัวไปหมดแล้วนะครับที่บอกว่าท้องอืดแล้วกินขมิ้นชัน
อ๋อฮะ
มันน้อยรายครับที่จะเห็นผลทันที
อืม
นะครับกินแล้วก็ยังปวดอยู่
ครับ
นะครับแต่หลังจากที่เราเอาตัวนี้มาปรับปรุงคุณภาพของสารสกัดขมิ้นชันแล้วนะครับ
ครับ
ทำให้มันสามารถละลายน้ำได้นะครับโดยที่ละลายน้ำได้ถึง4มิลลิกรัมต่อ ml
ต้องออกมันหอมหอมมันหวานนะอาจารย์
ใช่ครับเหมือนน้ำผลไม้เลยครับ
เหมือนน้ำผลไม้เลยนะฮะ
ใช่ครับ
ขออนุญาตนะครับอันนี้อาจจะไม่เรียบร้อยเท่าไหร่นะฮะดื่มโชว์
ครับ ครับ ครับครับครับ
ทางทีวีนะฮะ
ครับ รสชาติดีครับ
ดื่มง่าย
ใช่ครับ
ออกหวานๆนิดๆ
ครับคนเป็นเบาหวานก็สามารถดื่มได้ปกติครับไม่ต้องกลัวน้ำตาลขึ้น